สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะแอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น Everest ค่ะ เป็นรถครอบครัวนั่นเองนะคะ เป็นรุ่น Sport นะคะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ 1,429,000 บาทนั่นเองนะคะ แต่งหล่อมากๆเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คันนี้แต่งออกมาดูดีและสวยมากๆเลยนะคะ เป็น F150 Widebody นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นชิ้นๆไปเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะกระจังหน้าเป็น FORD นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟ 3 จุดให้เรียบร้อยเลยจ้า มาที่กันชนด้านล่างค่ะ เป็นสีเดียวเลยนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชุดของเขาเลยนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟ 5 จุดนะคะ เป็น step นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีส้มค่ะ แล้วก็ F150 อาจจะมีไฟตัว C นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ F150 นะคะ แล้วมาที่ไฟค่ะ เป็นไฟ Mustang วิ่ง 3 step อันนี้ใส่เพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ไฟ Daylight ปกติมีมาอยู่แล้ว แต่ใส่ step การวิ่งของไฟเพิ่มขึ้นและในตาไฟนะคะ เป็นสี Blue Eye ค่ะ จะเห็นได้ชัดเจนว่าด้านข้างของตัวรถนะคะ จะใหญ่ขึ้นมานั่นเอง เพราะว่าทำ wide body ออกมานั่นเองนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะ ยก 3 นิ้วนั่นเองนะคะ เปลี่ยนปีกนก Profender และเปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นของ Profender นั่นเองค่ะ ซุ้มล้อนะคะ มาพร้อมชุด wide body ของเขาประมาณขนาดของเขานะคะ อยู่ที่ 6 นิ้วนั่นเองนะคะ มาดูซีรีส์ยางค่ะ 305/55 นะคะ R 20 แม็กขอบ 20 Offset -24 เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นลายดำนั่นเองนะคะ แก้มข้างของเขามาพร้อม wide body ของเขาเลยค่ะ แล้วก็ที่ใส่เพิ่มเติมก็จะเป็นกันสาดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ บันไดข้างนะคะ มีมากับตัวรถของเขาอยู่แล้วนะคะ ส่วนมือจับของเขาเนี่ยก็เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวรถของเขาอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ราวหลังคามีมาอยู่แล้วค่ะกับตัวรถค่ะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติดสติกเกอร์นะคะ แบบเรียบหรูดูดีจ้าเหมือนเดิมนะคะ สไตล์ต้องเรียบหรูดูดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะทำเป็นแบบรมดำนะคะ เป็นไฟ LED ค่ะ เห็นได้ชัดเจนสวยมากๆเลยนะคะ และด้านข้างนะคะ ตัวรถก็จะใหญ่ออกมานั่นเองนะคะ เพราะว่าทำเป็น wide body นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็คาดท้ายนะคะ เป็นสีดำนะคะ มาจากตัวรถอยู่แล้วค่ะ และกันชนด้านล่างค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ มาจากตัวรถอยู่แล้วนะคะ มีอยู่แล้วนะคะ และเพิ่มไฟเข้าไปนะคะ เป็นไฟ LED นะคะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ built-in ให้เรียบร้อยทั้ง 4 จุดเลยค่ะ มาที่ด้านบนเห็นไหมคะ สปอยเลอร์ด้านท้ายนะจะมีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 นั่นเองค่ะ มีกุญแจไหมไม่มี เดี๋ยวทำแฮนด์ฟรีไม่ได้ เดี๋ยวกดปุ่มเอานะคะ รุ่น Everest นะคะ จะมีปุ่มกดตรงด้านท้ายนะคะนะสามารถเปิดได้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Sport นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ภายในกว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ สามารถขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัว เปิดฝาท้ายก็จะเป็นโช้คคู่ข้างเลยนะคะ เวลาปิดฝาท้ายนะคะ กดตรงปุ่มนี้เลยค่ะ มีตัวกันหนีบด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ จะไม่หนีบตัวเรานะคะ พอรู้สึกว่ามีอะไรขวางอยู่ก็จะเด้งกลับคืนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ดูด้านหลังด้วยไหมคะ ดูด้านหลังด้วยก็ได้เนาะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีแอร์นะคะ <laughs> มีน้องตุ๊กตาด้วยนะ <laughs> ดูไม่ได้ละ โอเค มาที่ด้านในค่ะ เบาะนะคะ เบาะหนังเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะเป็น เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถใช้งาน Cruise Control ได้ด้วยนะคะ แล้วก็วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ แล้วก็จอนะคะ จอเป็นจอ8นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ 10 สปีดค่ะ 180 แรงม้านะคะ สวยมากๆ และมีปัดน้ำฝนออโต้และไฟออโต้ด้วยค่ะ คันนี้แต่งหล่อและดูดีมากๆเลยนะคะ F150 Widebody นั่นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้นะคะ โทรหาแอนเลยนะคะ 098-982-5166 มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ